เหมยเหมยรับลูกค้าหน่อยลูก
ค่ะเจ๊
อ่ะเร็วๆลูกค้าเข้าแล้วนะ
จ้า สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีครับคนสวย พวกพี่มากันตั้งหลายรอบแล้วอ่ะไม่สนใจมานั่งกับพวกพี่หน่อยเหรอ
ขอโทษด้วยนะคะคือทางร้านไม่อนุญาตให้พนักงานนั่งกับลูกค้าค่ะ
อ่ะตรงนี้เสร็จหรือยังจ๊ะพร้อมขายนะโอเค อืม ข้างในเป็นไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวลูกค้าเข้าแล้วนะเสร็จยังโอเคอ่ะโอเคโอเค อ่ะเหมยเหมยเดี๋ยวจัดโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาหาเจ๊ตรงนี้หน่อยนะ อ่ะ อืมเหมยวันนี้วันเสาร์นะ ดูท่าแล้วอ่ะลูกค้าน่าจะเยอะอยู่อ่ะ อืมเจ๊อยากจะให้เหมยอ่ะช่วยเชียร์เมนูอาหารที่ไม่ค่อยจะมีใครสั่งกันอ่ะเจ๊อยากให้เหมยช่วยเชียร์ตรงนี้เผื่อว่าวันหลังถ้าลูกค้าชิมแล้วติดใจอ่ะเขาก็จะได้กลับมาที่ร้านเราอีก
ได้ค่ะเจ๊
โอเค
แล้วเจ๊จะรับพนักงานใหม่เพิ่มไหมคะคือหนูอ่ะไม่ชอบลูกค้าสองคนที่มาร้านเราบ่อยๆเลยค่ะเจ๊เขาชอบพูดจาไม่สุภาพบางทีก็ชอบพูดจาลวนลามคือหนูอยากจะเข้าไปดูแลลูกค้าโซนด้านในแล้วให้พนักงานใหม่ดูแลลูกค้าโซนด้านนอกค่ะ
ก็คงสักพักอะจ้ะ เจ๊ก็พยายามอยู่นะเหมยแต่ว่าเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะอดทนเท่าไหร่เลยไม่เหมือนเหมยนะ อืมแต่ถ้ามีคนมาสมัครเมื่อไหร่เดี๋ยวเจ๊ก็จะให้เหมยเข้าไปดูแลด้านในโอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเจ๊
อืมจ้ะไปทำงานได้แล้วป่ะเดี๋ยวลูกค้าเข้าแล้วนะ หมาล่ามีนะคะเครื่องถุงนึงค่ะ
ที่ร้านบรรยากาศดีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหน้าจะพาเพื่อนมาเที่ยว
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะลูกค้าค่ะเหมยเหมยรับลูกค้าหน่อยลูก
ค่ะเจ๊
อ่ะเร็วๆลูกค้าเข้าแล้วนะ
จ้า สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีครับคนสวย พวกพี่มากันตั้งหลายรอบแล้วอ่ะไม่สนใจมานั่งกับพวกพี่หน่อยเหรอ
ขอโทษด้วยนะคะคือทางร้านไม่อนุญาตให้พนักงานนั่งกับลูกค้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เอาเดี๋ยวให้
ไม่ได้จริงๆค่ะ ไม่ได้จริงๆค่ะขอโทษด้วยนะคะ
นั่งไปเถอะเหมย ลูกค้าประจำเจ๊ไม่เป็นไรหรอกสองคนเนี้ยเจ๊รู้จักเจ๊อนุญาต
งั้นลูกค้ารับอะไรดีคะ
ฮัลโหลจ้ะลูก
ฮัลโหลค่ะแม่แม่โอนตังค์ให้หนูหรือยังคะ
แม่เพิ่งเปิดร้านนะลูกกำลังมีลูกค้าเข้าแค่สองโต๊ะเอง เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเกิด ใกล้ๆปิดร้านอ่ะเคลียร์บิลเสร็จอ่ะเดี๋ยวแม่รีบโอนให้เลยนะ อืม ลูกเดินทาง รอบดึกไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะแม่แต่ถ้าได้เงินก่อนแม่ก็รีบโอนให้หนูเร็วๆนะคะ เพราะทางบริษัทนัดสัมภาษณ์พรุ่งนี้เลยและจะประกาศผลในวันถัดไปค่ะ
จ้าจ้าได้จ้า ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
ค่ะแม่
จ้าจ้า โอเคจ้า ฮัลโหลค่ะเฮีย อ๋อเฮียหยองเหรอคะโอ้ยไม่ได้เมมเบอร์ไว้ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะที่รับสายช้านึกว่าใครอืม
เจ๊ค่าเช่าจะจ่ายเมื่อไหร่ค้างมาหลายเดือนแล้วเนี่ย ถ้าไม่เช่าผมจะให้คนเช่าแล้วนะ
อ๋อ ค่ะไม่มีปัญหาหรอกค่ะเฮีย ได้แน่นอนค่ะ
ทำงานนี้นานยัง
ก็นานแล้วค่ะ
มาเรื่องแก้ว
อุ้ยลูกค้าเข้าขอตัวแป๊บนึงนะ วันนี้รับอะไรดีคะ
เอาเหมือนเดิมครับ
โอเครอสักครู่นะคะ
ครับผม วันนี้ลูกค้าเยอะไหมครับ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
ครับผม
พี่มีอะไรเรียกหนูได้นะคะ
ได้ครับ
หนูตัวก่อนนะ
ครับผม
นี่พี่ทำอะไรเนี่ย
พี่อย่าเล่นตัวเลย นั่งนิ่งๆหน่อยจะเป็นไร นิดเดียวเอง เล่นตัวไม่ได้
เฮ้ย พวกมึงทำอะไรวะ กูก็เห็นน้องเขาบริการพวกมึงอยู่อ่ะ มึงจะมาลวนลามน้องเขาได้ไง
แล้วมึงจะทำไมอ่ะก็เนี่ยความสุขของพวกกูอ่ะมึงยุ่งอะไรด้วย
ความสุขพวกมึงนั่นเหรอ น้องเขาเป็นผู้หญิงนะเว้ย มึงควรให้เกียรติเขาบ้าง
โถ่เว้ย
ฝากไว้ก่อนนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ไม่มีอะไรครับเจ๊
ขอโทษค่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยครับ
ค่ะ
ที่พูดไม่ดีกับไอ้สองคนนั้น
อ๋อค่ะ
พอดีผมเห็นลวนลามน้องผู้หญิงคนนี้อะครับ
ค่ะ
คือผมไม่อยากให้เกิดขึ้นในสังคมแบบนี้เลยนะเจ๊
ค่ะ
ผมว่า เจ๊ก็ควรดูแลลูกค้าแบบนี้ด้วยนะครับ
เจ๊ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะต่อไปจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างเรา
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณพี่มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทีหลังก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
ค่ะพี่
เหมย นี่ทำไมมันเงียบผิดปกติอะทำไมไม่มีลูกค้าเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเจ๊
อืม ยังไงเนี่ยวันเนี้ยเงียบจังเลยอะ โอ้ย หายไปไหนกันหมดเนี่ย อืม โอ้ย
เจ๊คะจะเที่ยงคืนแล้วค่ะเจ๊
หืม เอา ลูกค้า
ไม่มีลูกค้าเลยค่ะเจ๊วันนี้
เอานึกว่าเต็มร้าน เอายังไงอะ โอ้ยลูกค้าไปไหนหมดอะเก็บร้าน เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยอะไรเนี่ยโอ้ยวันนี้เป็นอะไรอะทำไมไม่มีลูกค้าเลยอะ ป้าเหมย เก็บของในร้านเลยเก็บโต๊ะข้างนอกด้วยนะ เก็บมาให้หมดเลย ปิดร้านเลย โอ้ยปวดหัว อะไรเนี่ยลูกค้าหายหายหมด
เจ๊ เก็บของด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขอตัวกลับบ้านนอกก่อน เจ๊ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
เจ๊คะ หนูตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านนอกกับพ่อกับแม่แล้วนะคะ เจ๊ดูแลตัวเองด้วยนะ ลาก่อนค่ะเจ๊
ลูก
หนูได้งานทำใหม่แล้วนะคะแม่ ต่อไปแม่ไม่ต้องมาลำบากเปิดร้านแบบนี้อีกแล้วนะ หนูจะส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเลย แล้วก็จะดูแลแม่ด้วย
ขอบใจมากนะจ๊ะลูก แม่รักลูกที่สุดเลยนะ ลูกแบบเป็นแก้วตาดวงใจของแม่ ขอบใจลูกขอบใจลูก